พี่ครับ ผมมีเรื่องจะสารภาพ First Jobber ให้เสียงภาษาไทยโดย JZB Studio พี่เฟิร์นครับ ผมมีเรื่องจะบอก เรื่องอะไรเหรอจ๊ะน้องเข่ง โอ้โห และน้องใบเฟิร์นโคตรสวยเลย <laughs> ว้าใคร เอาเลยไอ้เข่งเอาเลยเอาเลยเออพวกกูบิวให้ มันจะแห้วไหมวะเพื่อนก็ไม่รู้ ผมรู้ว่าผมไม่ควรจะหวั่นไหว หวั่นไหวอะไรทำไมต้องเก๊กเสียงหล่อตอนพูดกับพี่ แต่ผมก็ ค่ะ น้องเข่ง แต่ผมก็ เฮ้ยเพื่อนไอ้เข่งมาแล้ว เป็นไงเข่งพี่เขาตอบตกลงปะเอออ้าวกูถามว่าตอบตกลงไหมไม่ได้ให้มันนอนลง
เพื่อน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 
เขียดทำใจดีๆไว้เขียดพ่อกูชื่อเข่งพี่เขาไม่ตอบตกลงนะแถมยังให้งานกูทำอีก
มึงก็บอกเอ่ยเขาเจ้าตรงๆโลดว่ามึงสอบเขามาเป็นหยังบักเข่งมันต้องมีจากมือ
ก็ข้าเจ้าบ่มากูบักคามึง
ห่วยภาษากู
กูถูกพี่เขาเกลียดแน่เลย มึงดูเขาสิยังกระดังฟ้าโอ้ย
ขนาดมันเจ็บยังเสียงหล่อมึงตั้งสติแล้วฟังกูดีๆนะมึงชอบอะไรมึงบอกเขาไปตรงๆเข้าใจไหมเพื่อน
พวกเราคือ First Jobber นะเว้ยอย่าให้เขาเอาความน่ารักมาหลอกใช้งานมึง
ไอ้เข่งมึงต้องขีดเส้นให้ชัดอย่าให้พี่เขาก้าวข้ามคำว่า First Jobber Zone นะเว้ย
แป๊บหนึ่งคอกูเคล็ด
เอาอย่าใช้ชีวิตให้มันยาก นี่เนสกาแฟ Blend and Brew เอาไปชงให้พี่เขากิน
พี่เฟิร์นครับ เข่งชงกาแฟมาให้ครับ
อุ๊ยขอบใจนะน้องเข่ง
งานกราฟิกที่พี่เฟิร์นให้ผมทำต่อไปนี้เข่งจะไม่ทำให้อีกแล้ว พี่เฟิร์นรับไปทำเองครับ
ก็พี่นึกว่าเข่งอยากเรียนรู้งานเร็วน่ะก็เลยโยนให้ทำเพราะว่าใช้ทำอะไรเข่งก็ทำตามหมดเลยอะค่ะ
นั่นไงไอ้เข่งโดนเล่นแล้ว
กูนึกแล้ว
พี่ไม่เข้าใจเข่งเลย พี่ไม่เข้าใจเข่ง ไอ้เข่ง
ไอ้เข่งน้องเข่งคะเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่จะเลิกใช้งานน้องแล้ว
พี่เขาเลิกใช้งานกูแล้ว
อยากคุยให้ลองทักอยากพักให้ลองปฏิเสธ ซีรีส์ที่ผมพากไปนะครับมีชื่อว่า First Jobber นะครับผมซึ่งซีรีส์ตัวนี้เนี่ยเขาฉายทางแพลตฟอร์ม TikTok เป็นซีรีส์ที่จบในตอนมีทั้งหมด 10 ตอนนะครับตัวซีรีส์เนี่ยจะเล่าถึงเด็กจบใหม่ที่เพิ่งเริ่มเข้ามาทำงานเป็นครั้งแรกในบริษัทนะครับก็จะมีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับเกิดขึ้นในซีรีส์และมันก็เป็นซีรีส์ที่ผมคิดว่าอ่ะเด็กจบใหม่ที่ได้ดูเนี่ยจะเข้าใจนะครับสิ่งที่ซีรีส์เขาสื่อออกมาเพราะทุกคนที่จบใหม่และเข้าไปทำงานในบริษัทจะต้องเจออะไรอย่างนี้จริงๆยกตัวอย่างเช่นตอนหนึ่ง
เมื่อไหร่จะถึงโต๊ะทำงานสักทีอะ
เด็กๆ พอดีตอนนี้ออฟฟิศ renovate อยู่ กว่าจะเสร็จพวกน้องก็คงผ่านโปรพอดีอะเนาะพอผ่านโปรปุ๊บโต๊ะจะมาปั๊บ แต่ว่าวันนี้ใช้โต๊ะพวกนี้ไปก่อน
เนี่ยเห็นไหมมันเป็นไปไม่ได้ที่เด็กจบใหม่มาปั๊บทำงานยังไม่ผ่านโปรจะมีโต๊ะทำงานเหมือนรุ่นพี่นะฮะโอ้โหแต่โต๊ะแบบในซีรีส์ก็เกินไปหรือจะเป็นตอนที่เราเข้าไปทำงานนะครับและยังไม่รู้ศัพท์ในออฟฟิศแปลกๆที่มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็จะมีรุ่นพี่เราคนนึงเนี่ยที่จะชอบพูดศัพท์อะไรแบบนี้น้องๆจบใหม่มาเนี่ยก็งงสิครับมันคืออะไร
มันคืออะไรเนี่ย เราต้องดูที่ SKU number เห็นตัวแดงๆได้ไหมอันนั้น TBD destination get นะ
Get ค่ะ
โอเค ตามพี่มาเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อ
SKU คืออะไร
มันคืออะไร
ก็ Stock Keeping Unit
เธอโคตรเทพเลยอะ
มีวันนี้ได้เพราะครูคนนี้เลยค่ะ
สวัสดีจ้า
อ้าว
เดี๋ยวพี่จะ launch ช่วงต้น Q3 พี่เลยอยากได้แบบ Big Idea สำหรับ B2B B2C B2G แต่อยากได้แบบ ASAP เลยนะ เพราะอันเนี้ยต้องไปคุยกับ CSAEAMAD เขา
กรุณาพูดภาษาคน
ใช่พูดภาษาคนเถอะนึกว่าร้องเพลงแรป
Big Idea สำหรับ B2B B2C B2G ASAP เลยนะ ต้องไปคุยกับ CSAEAMAD เขา
หรือจะเป็นตอนหนึ่งนะที่บางบริษัทเนี่ยเขาห้ามรับงานนอก
กล้ามากนะคะ ที่ทำงานนอกแบบนี้
เสียงตัวละครดุมากมึง <laughs> แล้วเปลี่ยนเสียงตัวละครให้เจ๊กันได้ไหมอ่ะลองดูนะ5 4 3 2 1กล้ามากนะคะที่ทำงานนอกแบบนี้คือพี่นงคะที่ผ่านมางานที่หนูทำมีแต่งานปั๊มตาหนูรู้สึกไม่มีคุณค่าเลยค่ะถ้าหนูไม่อยากทำงานจริงๆนะพี่นงจะปั๊มใบลาออกให้หนู งั้นหนูไม่ออกก็ได้ค่ะหนูจะแบ่งเวลาให้มากกว่านี้ค่ะ
โอเค แต่ว่าอย่าลืมไปรับใบเตือนที่ห้องพี่นงนะ แล้วถ้าทำอย่างนี้อีกออกเลย
มูดกับโทนต่างกันโคตรๆจริงๆซีรีส์มันดีนะมันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในออฟฟิศสำหรับเด็กจบใหม่ที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้นะแล้วมันมีแค่คำสอนนะครับเหมือนกับว่าถ้าเราหยิ่งทะนงตนนะครับจะทำตามใจตัวเองเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่มีบริษัทไหนอยากเอาเรานะครับหรือจะเป็นอีกตอนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆนะฮะคือเป็นตอนที่รุ่นพี่เดชเนี่ยไม่สอนงาน
พี่ขวัญครับช่วยเช็คความเรียบร้อยของห้องประชุมให้ก่อนที่ลูกค้าจะมาถึงด้วยนะครับ
หน้าตาณเดชน์เนี่ยก็คล้ายๆ JCB เนาะ
พี่ช่วยดูอันนี้ให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ผมมีเวลาให้คุณ10 วิ
10 วิแต่หนูว่ามันไม่น่าจะ
เหลือ 5 วิแล้วนะ
เมื่อไหร่พี่เดียสอนงานสักทีคะ
มันต้องเปลี่ยนเสียงพากย์
คุณผิง ผมยืนยันคำเดิมนะครับว่ามันต้องลองผิดลองถูกก่อน ว่าจังไดมือแรงบ่เออ
หนูรบกวนช่วยดูโปรเจกต์ของหนูคร่าวๆได้ไหมคะ
โอเค ผมให้คุณ30 วินาที
คือ
เวลาหมดแล้ว
หนูยังไม่ได้พูดเลยค่ะแต่รุ่นพี่ที่ทำงานประเภทนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบแนวลองใจเราเว้ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็จะสอนงานเราอยู่ดีและเขาจะเอ็นดูเราด้วยซ้ำนะฮะซีรีส์มีทั้งหมด10ตอนนะครับและยังมีอีกหลายตอนที่ผมไม่ได้หยิบมาพูดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยออกมาครบทั้ง10ตอนแล้วนะครับสามารถไปหาดูกันได้ทาง TikTok netcafe.th กันได้เลยครับที่สำคัญครับดูเรื่องนี้แล้วคอแห้งอยากกินกาแฟเลยครับเลือกซองที่ชอบชีวิตที่ใช่ในแบบคุณต้องเนสกาแฟ Blend and Brew